หกสิบเจ็ด อุปาทาทุกะ หนึ่ง ปฏิจจวาร หนึ่ง ปัจจยานุโลม หนึ่ง วิภังควารเหตุปัจจัย สามร้อยเจ็ดสิบ สภาวธรรมที่ไม่เป็นอุปาทายรูป อาศัยสภาวธรรมที่เป็นอุปาทายรูปเกิดขึ้นเพราะเหตุปัจจัย ได้แก่ในปฏิสนธิขณะ ขันธ์ที่ไม่เป็นอุปาทายรูปอาศัยหทัยวัตถุเกิดขึ้น สภาวธรรมที่ไม่เป็นอุปาทายรูปอาศัยสภาวธรรมที่ไม่เป็นอุปาทายรูปเกิดขึ้น เพราะเหตุปัจจัย ได้แก่ขันธ์สามและจิตตสมุฏฐานรูป ที่ไม่เป็นอุปาทายรูปอาศัยขันธ์หนึ่งที่ไม่เป็นอุปาทายรูปเกิดขึ้นละอาศัยขันธ์สองละ ในปฏิสนธิขณะ ขันธ์สามและกตตารูปที่ไม่เป็นอุปาทายรูป อาศัยขันธ์หนึ่งที่ไม่เป็นอุปาทายรูปเกิดขึ้นละ อาศัยขันธ์สองละ อาศัยมหาภูตรูปหนึ่งละมหาภูตรูปสองอาศัยมหาภูตรูปสองเกิดขึ้น สภาวธรรมที่เป็นอุปาทายรูป อาศัยสภาวธรรมที่ไม่เป็นอุปาทายรูปเกิดขึ้นเพราะเหตุปัจจัย ได้แก่จิตตสมุฏฐานรูปที่เป็นอุปาทายรูปอาศัยขันธ์ที่ไม่เป็นอุปาทายรูปเกิดขึ้น ในปฏิสนธิขณะละ จิตตสมุฏฐานรูปและกตตารูปที่เป็นอุปาทายรูปอาศัยมหาภูตรูปเกิดขึ้น สภาวธรรมที่เป็นอุปาทายรูปและที่ไม่เป็นอุปาทายรูป อาศัยสภาวธรรมที่ไม่เป็นอุปาทายรูปเกิดขึ้นเพราะเหตุปัจจัย ได้แก่ขันธ์สามและจิตตสมุฏฐานรูป ที่เป็นอุปาทายรูปและที่ไม่เป็นอุปาทายรูปอาศัยขันธ์หนึ่ง ที่ไม่เป็นอุปาทายรูปเกิดขึ้นละอาศัยขันธ์สองละ ในปฏิสนธิขณะละ สภาวธรรมที่ไม่เป็นอุปาทายรูปอาศัยสภาวธรรมที่เป็นอุปาทายรูปและที่ไม่เป็นอุปาทายรูปเกิดขึ้น เพราะเหตุปัจจัย ได้แก่ในปฏิสนธิขณะ ขันธ์สาม อาศัยขันธ์หนึ่งที่ไม่เป็นอุปาทายรูปและอาศัยหทัยวัตถุเกิดขึ้น อาศัยขันธ์สองละ อารามณปัจจัยสามร้อยเจ็ดสิบเอ็ด สภาวธรรมที่ไม่เป็นอุปาทายรูป อาศัยสภาวธรรมที่เป็นอุปาทายรูปเกิดขึ้นเพราะ อารามณปัจจัย ได้แก่ในปฏิสนธิขณะ ขันธ์ที่ไม่เป็นอุปาทายรูปอาศัยหทัยวัตถุเกิดขึ้น สภาวธรรมที่ไม่เป็นอุปาทายรูป อาศัยสภาวธรรมที่ไม่เป็นอุปาทายรูปเกิดขึ้น เพราะอารามณปัจจัย ได้แก่ขันธ์สามอาศัยขันธ์หนึ่งที่ไม่เป็นอุปาทายรูปเกิดขึ้นละ อาศัยขันธ์สองละในปฏิสนธิขณะละ สภาวธรรมที่ไม่เป็นอุปาทายรูป อาศัยสภาวธรรมที่เป็นอุปาทายรูปและที่ไม่เป็นอุปาทายรูปเกิดขึ้น เพราะอารามณปัจจัย ได้แก่ในปฏิสนธิขณะขันธ์สามอาศัยขันธ์หนึ่ง ที่ไม่เป็นอุปาทายรูปและอาศัยหทัยวัตถุเกิดขึ้นละอาศัยขันธ์สองละ อธิปติปัจจัย สามร้อยเจ็ดสิบสอง สภาวธรรมที่ไม่เป็นอุปาทายรูปอาศัยสภาวธรรมที่ไม่เป็นอุปาทายรูปเกิดขึ้น เพราะอธิปติปัจจัย ได้แก่ขันธ์สามและจิตตสมุฏฐานารูปที่ไม่เป็นอุปาทายรูป อาศัยขันธ์หนึ่งที่ไม่เป็นอุปาทายรูปเกิดขึ้นละอาศัยขันธ์สองละ สภาวธรรมที่เป็นอุปาทายรูปอาศัยสภาวธรรมที่ไม่เป็นอุปาทายรูปเกิดขึ้นเพราะอธิปติปัจจัย ได้แก่ จิตตสมุฏฐานรูปที่เป็นอุปาทายรูปอาศัยขันธ์ที่ไม่เป็นอุปาทายรูปเกิดขึ้น จิตตสมุฏฐานรูปที่เป็นอุปาทายรูปอาศัยมหาภูตรูปเกิดขึ้น สภาวธรรมที่เป็นอุปาทายรูปและที่ไม่เป็นอุปาทายรูป อาศัยสภาวธรรมที่ไม่เป็นอุปาทายรูปเกิดขึ้นเพราะอธิปติปัจจัย ได้แก่ขันธ์สามและจิตตสมุฏฐานารูป ที่เป็นอุปาทายรูปและที่ไม่เป็นอุปาทายรูปอาศัยขันธ์หนึ่งที่ไม่เป็นอุปาทายรูปเกิดขึ้นละ อาศัยขันธ์สองละ เพราะอนันตรปัจจัยมีสามวาระเพราะสมนันตรปัจจัยมีสามวาระ เพราะสหชาตปัจจัยมีห้าวาระ อัญญมัญญปัจจัยสามร้อยเจ็ดสิบสาม สภาวธรรมที่ไม่เป็นอุปาทายรูปอาศัยสภาวธรรมที่เป็นอุปาทายรูปเกิดขึ้นเพราะอัญญมัญญปัจจัย ได้แก่ในปฏิสนธิขณะ ขันธ์ที่ไม่เป็นอุปาทายรูปอาศัยหทัยวัตถุเกิดขึ้น สภาวธรรมที่ไม่เป็นอุปาทายรูปอาศัยสภาวธรรมที่ไม่เป็นอุปาทายรูปเกิดขึ้น เพราะอัญญมัญญปัจจัย ได้แก่ขันธ์สามอาศัยขันธ์หนึ่งที่ไม่เป็นอุปาทายรูป เกิดขึ้น ละอาศัยขันธ์สองละ ในปฏิสนธิขณะละ อาศัยมหาภูตรูปหนึ่งละ สำหรับ อสัญญสัตตพรหม อาศัยมหาภูตรูปหนึ่งละมหาภูตรูปสองอาศัยมหาภูตรูปสองเกิดขึ้น สภาวธรรมที่เป็นอุปาทายรูป อาศัยสภาวธรรมที่ไม่เป็นอุปาทายรูปเกิดขึ้น เพราะอัญญมัญญปัจจัย ได้แก่ในปฏิสนธิขณะ หทัยวัตถุอาศัยขันธ์ที่ไม่เป็นอุปาทายรูปเกิดขึ้น สภาวธรรม ที่เป็นอุปาทายรูปและที่ไม่เป็นอุปาทายรูป อาศัยสภาวธรรมที่ไม่เป็นอุปาทายรูปเกิดขึ้นเพราะอัญญมัญญปัจจัย ได้แก่ในปฏิสนธิขณะขันธ์สามและหทัยวัตถุ อาศัยขันธ์หนึ่งที่ไม่เป็นอุปาทายรูปเกิดขึ้นละ อาศัยขันธ์สองละ สภาวธรรมที่ไม่เป็นอุปาทายรูป อาศัยสภาวธรรมที่เป็นอุปาทายรูปและที่ไม่เป็นอุปาทายรูปเกิดขึ้น เพราะอัญญมัญญปัจจัย ได้แก่ ในปฏิสนธิขณะ ขันธ์สามอาศัยขันธ์หนึ่งที่ไม่เป็นอุปาทายรูปและอาศัยหทัยวัตถุเกิดขึ้นละ อาศัยขันธ์สองละ ในวงเล็บย่อ หนึ่ง ปัจจยานุโลมสองสังขยาวาน สุทธนัย สามร้อยเจ็ดสิบสี่เหตุปัจจัยมีห้าวาระ อารามณปัจจัยมีสามวาระ อธิปติปัจจัยมีสามวาระ อนันตรปัจจัยมีสามวาระ สมนันตรปัจจัยมีสามวาระ สหชาตปัจจัยมีห้าวาระ อัญญมัญญปัจจัยมีห้าวาระ นิสยปัจจัยมีห้าวาระ อุปนิสยปัจจัยมีสามวาระปุเรชาตปัจจัยมีหนึ่งวาระ อาเสวนปัจจัยมีหนึ่งวาระ กัมมปัจจัยมีห้าวาระ วิปากปัจจัยมีห้าวาระ ในวงเล็บทุกปัจจัยมีปัจจัยละห้าวาระ สัมปยุตตปัจจัยมีสามวาระ วิปยุตตปัจจัยมีห้าวาระ อัตถิปัจจัยมีห้าวาระ นัตถิปัจจัยมีสามวาระ วิกตปัจจัยมีสามวาระ อวิกตปัจจัยมีห้าวาระ สอง ปัจจยปัจจนียะหนึ่ง วิภังควารในเหตุปัจจัย สามร้อยเจ็ดสิบห้า สภาวธรรมที่ไม่เป็นอุปาทายรูป อาศัยสภาวธรรมที่เป็นอุปาทายรูปเกิดขึ้น เพราะนเหตุปัจจัย ได้แก่ ในปฏิสนธิขณะที่เป็นอเหตุกะ ขันธ์ที่ไม่เป็นอุปาทายรูปอาศัยหทัยวัตถุเกิดขึ้น สภาวธรรมที่ไม่เป็นอุปาทายรูปอาศัยสภาวธรรมที่ไม่เป็นอุปาทายรูปเกิดขึ้น เพราะนเหตุปัจจัย ได้แก่ขันธ์สามและจิตตสมุฏฐานารูปที่ไม่เป็นอุปาทายรูป อาศัยขันธ์หนึ่งที่ไม่มีเหตุซึ่งไม่เป็นอุปาทายรูปเกิดขึ้นละ อาศัยขันธ์สองละ ในปฏิสนธิขณะที่เป็นอเหตุกะละอาศัยมหาภูตรูปหนึ่งละสำหรับเหล่าอสัญญสัตตพรหม มหาภูตรูปสามอาศัยมหาภูตรูปหนึ่งเกิดขึ้นละ มหาภูตรูปสองอาศัยมหาภูตรูปสองเกิดขึ้น โมหะที่สหรคตด้วยวิจิกิจฉาและที่สหรคตด้วยอุทธัจจะ อาศัยขันธ์ที่สหรคตด้วยวิจิกิจฉาและที่สหรคตด้วยอุทธัจจะเกิดขึ้น สภาวธรรมที่เป็นอุปาทายรูป อาศัยสภาวธรรมที่ไม่เป็นอุปาทายรูปเกิดขึ้นเพราะนเหตุปัจจัย ได้แก่จิตตสมุฏฐานรูปที่เป็นอุปาทายรูป อาศัยขันธ์ที่ไม่มีเหตุซึ่งไม่เป็นอุปาทายรูปเกิดขึ้น ในปฏิสนธิขณะที่เป็นอเหตุกะละ จิตตสมุฏฐานรูปและกตตารูปที่เป็นอุปาทายรูปอาศัยมหาภูตรูปเกิดขึ้นละ ในวงเล็บพึงเพิ่มข้อความจนถึงอสัญญาสัตตพรหม สภาวธรรมที่เป็นอุปาทายรูปและที่ไม่เป็นอุปาทายรูป อาศัยสภาวธรรมที่ไม่เป็นอุปาทายรูปเกิดขึ้นเพราะนเหตุปัจจัย ได้แก่ขันธ์สามและจิตตสมุฏฐานารูป ที่เป็นอุปาทายรูปและที่ไม่เป็นอุปาทายรูป อาศัยขันธ์หนึ่งที่ไม่มีเหตุ ซึ่งไม่เป็นอุปาทายรูปเกิดขึ้นละอาศัยขันธ์สองละในปฏิสนธิขณะที่เป็นอเหตุกะละ สภาวธรรมที่ไม่เป็นอุปาทายรูป อาศัยสภาวธรรมที่เป็นอุปาทายรูปและที่ไม่เป็นอุปาทายรูปเกิดขึ้น เพราะนเหตุปัจจัย ได้แก่ในปฏิสนธิขณะที่เป็นอเหตุกะ ขันธ์สาม อาศัยขันธ์หนึ่ง ที่ไม่เป็นอุปาทายรูปและอาศัยหทัยวัตถุเกิดขึ้นละอาศัยขันธ์สองละณอารามณปัจจัยเป็นต้น สาม มร้อยเจ็ดสิบหก สภาวธรรมที่ไม่เป็นอุปาทายรูป อาศัยสภาวธรรมที่ไม่เป็นอุปาทายรูปเกิดขึ้น เพราะณอารมณปัจจัย ได้แก่จิตตสมุฏฐานรูปที่ไม่เป็นอุปาทายรูป อาศัยขันธ์ที่ไม่เป็นอุปาทายรูปเกิดขึ้นในปฏิสนธิขณะละ อาศัยมหาภูตรูปหนึ่งละในวงเล็บพึงเพิ่มข้อความจนถึงอสัญญสัตตพรหม มหาภูตรูปสองอาศัยมหาภูตรูปสองเกิดขึ้น สภาวธรรมที่เป็นอุปาทายรูป อาศัยสภาวธรรมที่ไม่เป็นอุปาทายรูปเกิดขึ้นเพราะณอารมณปัจจัย ได้แก่จิตตสมุฏฐานรูปที่เป็นอุปาทายรูป อาศัยขันธ์ที่ไม่เป็นอุปาทายรูปเกิดขึ้น ในปฏิสนธิขณะละ จิตตสมุฏฐานรูปและกตัตตารูปที่เป็นอุปาทายรูปอาศัยมหาภูตรูปเกิดขึ้น ในวงเล็บพึงเพิ่มข้อความจนถึงอสัญญสัตตพรหม สภาวธรรมที่เป็นอุปาทายรูปและที่ไม่เป็นอุปาทายรูป อาศัยสภาวธรรมที่ไม่เป็นอุปาทายรูปเกิดขึ้น เพราะณอารมณปัจจัย ได้แก่จิตตสมุฏฐานรูปที่เป็นอุปาทายรูปและที่ไม่เป็นอุปาทายรูป อาศัยขันธ์ที่ไม่เป็นอุปาทายรูปเกิดขึ้นในปฏิสนธิขณะละ เพราะณอธิปติปัจจัยมีห้าวาระเพราะอนันตรปัจจัยมีสามวาระละ เพราะณอุปนิสยปัจจัยมีห้าวาระ เพราะณปุเรชาตปัจจัยมีห้าวาระ เพราะณปัจฉาชาตปัจจัยมีห้าวาระเพราะณอาเสวนปัจจัยมีห้าวาระนกรรมปัจจัย สามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด สภาวธรรมที่ไม่เป็นอุปาทายรูปอาศัยสภาวธรรมที่ไม่เป็นอุปาทายรูปเกิดขึ้นเพราะนกรรมปัจจัยได้แก่ สัมปยุตตเจตนา อาศัยขันธ์ที่ไม่เป็นอุปาทายรูปเกิดขึ้น ที่เป็นภายนอก ที่มีอาหารเป็นสมุฏฐานที่มีอุตุเป็นสมุฏฐานละ มหาภูตรูปสองอาศัยมหาภูตรูปสองเกิดขึ้น สภาวธรรมที่เป็นอุปาทายรูป อาศัยสภาวธรรมที่ไม่เป็นอุปาทายรูปเกิดขึ้นเพราะนกรรมปัจจัย ได้แก่อุปาทายรูปอาศัยมหาภูตรูปที่เป็นภายนอก ที่มีอาหารเป็นสมุฏฐานที่มีอุตุเป็นสมุฏฐานเกิดขึ้น สภาวธรรมที่เป็นอุปาทายรูปและที่ไม่เป็นอุปาทายรูป อาศัยสภาวธรรมที่ไม่เป็นอุปาทายรูปเกิดขึ้นเพราะนกรรมปัจจัย ได้แก่มหาภูตรูปสามและอุปาทายรูปอาศัยมหาภูตรูปหนึ่งที่เป็นภายนอก ที่มีอาหารเป็นสมุฏฐาน มีอุตุเป็นสมุฏฐานเกิดขึ้นละ อาศัยมหาภูตรูปสองละนวิปากปัจจัย สามร้อยเจ็ดสิบแปด สภาวธรรมที่ไม่เป็นอุปาทายรูป อาศัยสภาวธรรมที่ไม่เป็นอุปาทายรูปเกิดขึ้นเพราะนวิปากปัจจัย ได้แก่ขันธ์สามและจิตตสมุฏฐานรูปที่ไม่เป็นอุปาทายรูป อาศัยขันธ์หนึ่งที่ไม่เป็นอุปาทายรูปเกิดขึ้นละ อาศัยขันธ์สองละ อาศัยมหาภูตรูปหนึ่งละ ในวงเล็บพึงเพิ่มข้อความจนถึงอสัญญสัตตพรหม โดยในนี้มีสามวาระ ในสภาวธรรมที่ไม่เป็นอุปาทายรูปเป็นมูลณอาหารปัจจัย สามร้อยเจ็ดสิบเก้า สภาวธรรมที่ไม่เป็นอุปาทายรูปอาศัยสภาวธรรมที่ไม่เป็นอุปาทายรูปเกิดขึ้น เพราะณอาหารปัจจัย ได้แก่อาศัยมหาภูตรูปหนึ่งของเหล่าอสัญญสัตตพรหมที่เป็นภายนอก ซึ่งมีอุตุเป็นสมุฏฐานละมหาภูตรูปสองอาศัยมหาภูตรูปสองเกิดขึ้น สภาวธรรมที่เป็นอุปาทายรูป อาศัยสภาวธรรมที่ไม่เป็นอุปาทายรูปเกิดขึ้น เพราะณอาหารปัจจัย ได้แก่อุปาทายรูปอาศัยมหาภูตรูปของเหล่าอสัญญสัตตพรหมที่เป็นภายนอก ที่มีอุตุเป็นสมุฏฐานเกิดขึ้น สภาวธรรมที่เป็นอุปาทายรูปและที่ไม่เป็นอุปาทายรูป อาศัยสภาวธรรมที่ไม่เป็นอุปาทายรูปเกิดขึ้น เพราะณอาหารปัจจัย ได้แก่มหาภูตรูปสามและอุปาทายรูป อาศัยมหาภูตรูปหนึ่งของเหล่าอสัญญสัตตพรหมที่เป็นภายนอก ที่มีอุตุเป็นสมุฏฐานละ อาศัยมหาภูตรูปสองละณอินทรียปัจจัยสามร้อยแปดสิบ สภาวธรรมที่ไม่เป็นอุปาทายรูป อาศัยสภาวธรรมที่ไม่เป็นอุปาทายรูปเกิดขึ้นเพราะณอินทรียปัจจัย ได้แก่ อาศัยมหาภูตรูปหนึ่งที่เป็นภายนอกที่มีอาหารเป็นสมุฏฐานที่มีอุตุเป็นสมุฏฐานละ สภาวธรรมที่เป็นอุปาทายรูปอาศัยสภาวธรรมที่ไม่เป็นอุปาทายรูปเกิดขึ้นเพราะณอินทรียปัจจัย ได้แก่รูปชีวิตินทรีย์อาศัยมหาภูตรูป ของเหล่าอสัญญสัตตพรหมที่เป็นภายนอก ที่มีอาหารเป็นสมุฏฐานที่มีอุตุเป็นสมุฏฐานเกิดขึ้น สภาวธรรมที่เป็นอุปาทายรูปและที่ไม่เป็นอุปาทายรูป อาศัยสภาวธรรมที่ไม่เป็นอุปาทายรูปเกิดขึ้นเพราะณอินทรียปัจจัย ได้แก่ อาศัยมหาภูตรูปหนึ่ง ที่เป็นภายนอกที่มีอาหารเป็นสมุฏฐานที่มีอุตุเป็นสมุฏฐานละนฌานปัจจัยเป็นต้น สามร้อยแปดสิบเอ็ด สภาวธรรมที่ไม่เป็นอุปาทายรูป อาศัยสภาวธรรมที่ไม่เป็นอุปาทายรูปเกิดขึ้นเพราะนฌานปัจจัย ได้แก่ขันธ์สามอาศัยขันธ์หนึ่งที่สหรคตด้วยปัญจวิญญาณเกิดขึ้นละ อาศัยขันธ์สองละของเหล่าอสัญญสัตตพรหมที่เป็นภายนอก ซึ่งมีอาหารเป็นสมุฏฐานมีอุตุเป็นสมุฏฐานละ มหาภูตรูปสองอาศัยมหาภูตรูปสองเกิดขึ้น สภาวธรรมที่เป็นอุปาทายรูป อาศัยสภาวธรรมที่ไม่เป็นอุปาทายรูปเกิดขึ้นเพราะนฌานปัจจัย ได้แก่กตตารูปที่เป็นอุปาทายรูปอาศัยมหาภูตรูปของเหล่าอสัญญสัตตพรหมที่เป็นภายนอก ซึ่งมีอาหารเป็นสมุฏฐาน มีอุตุเป็นสมุฏฐานเกิดขึ้น สภาวธรรมที่เป็นอุปาทายรูปและที่ไม่เป็นอุปาทายรูป อาศัยสภาวธรรมที่ไม่เป็นอุปาทายรูปเกิดขึ้นเพราะนฌานปัจจัย ได้แก่มหาภูตรูปสามอาศัยมหาภูตรูปหนึ่งของเหล่าอสัญญสัตตพรหมที่เป็นภายนอก ที่มีอาหารเป็นสมุฏฐานที่มีอุตุเป็นสมุฏฐานเกิดขึ้นละ อาศัยมหาภูตรูปสองละกตตารูปที่เป็นอุปาทายรูปและอุปาทายรูปอาศัยมหาภูตรูปเกิดขึ้น สภาวธรรมที่ไม่เป็นอุปาทายรูป อาศัยสภาวธรรมที่เป็นอุปาทายรูปเกิดขึ้นเพราะนมัคคปัจจัยมีห้าวาระ เพราะนสัมปยุตตปัจจัยมีสามวาระ นวิปยุตตปัจจัยเป็นต้น สามร้อยแปดสิบสอง สภาวธรรมที่ไม่เป็นอุปาทายรูป อาศัยสภาวธรรมที่ไม่เป็นอุปาทายรูปเกิดขึ้นเพราะนวิปยุตตปัจจัย ได้แก่ในอรูปาวจรภูมิขันธ์สามอาศัยขันธ์หนึ่ง ที่ไม่เป็นอุปาทายรูปเกิดขึ้นละอาศัยขันธ์สองละอาศัยมหาภูตรูปหนึ่งของเหล่าอสัญญสัตตพรหมที่เป็นภายนอก ที่มีอาหารเป็นสมุฏฐานที่มีอุตุเป็นสมุฏฐานละ สภาวธรรม ที่เป็นอุปาทายรูปอาศัยสภาวธรรมที่ไม่เป็นอุปาทายรูปเกิดขึ้น เพราะนวิปยุตตปัจจัยได้แก่กตตารูปที่เป็นอุปาทายรูปและอุปาทายรูปอาศัยมหาภูตรูป ของเหล่าอสัญญสัตตพรหมที่เป็นภายนอก ที่มีอาหารเป็นสมุฏฐานที่มีอุตุเป็นสมุฏฐานเกิดขึ้น สภาวธรรม ที่เป็นอุปาทายรูปและที่ไม่เป็นอุปาทายรูป อาศัยสภาวธรรมที่ไม่เป็นอุปาทายรูปเกิดขึ้นเพราะนวิปยุตตปัจจัย ได้แก่มหาภูตรูปสาม และอุปาทายรูปอาศัยมหาภูตรูปหนึ่งที่เป็นภายนอกที่มีอาหารเป็นสมุฏฐาน ที่มีอุตุเป็นสมุฏฐานเกิดขึ้นละ มหาภูตรูปสองและอุปาทายรูปอาศัยมหาภูตรูปสองเกิดขึ้น สำหรับเหล่า อสัญญสัตตพรหมมหาภูตรูปสามและกตตารูป ที่เป็นอุปาทายรูปอาศัยมหาภูตรูปหนึ่งเกิดขึ้นละ มหาภูตรูปสองและกตตารูปที่เป็นอุปาทายรูป อาศัยมหาภูตรูปสองเกิดขึ้นเพราะโนนัตถิปัจจัยเพราะโนวิคตปัจจัย สองปัจจยปัจจนียะสองสังขยาวาน สุทธนัยสามร้อยแปดสิบสาม นเหตุปัจจัยมีห้าวาระ นอารัมมณปัจจัยมีสามวาระ นาทิปติปัจจัยมีห้าวาระ นาอนันตรปัจจัยมีสามวาระ นาสมนันตรปัจจัยมีสามวาระ นาอัญญมัญญปัจจัยมีสามวาระ นาอุปนิสยปัจจัยมีสามวาระ นาปุเรชาตปัจจัยมีห้าวาระ นาปัจฉาชาตปัจจัยมีห้าวาระนาอาเสวนปัจจัยมีห้าวาระ นกรรมปัจจัยมีสามวาระนวิปากปัจจัยมีสามวาระนาอาหารปัจจัยมีสามวาระนอินทรียปัจจัยมีสามวาระนฌานปัจจัยมีสามวาระนมัคคปัจจัยมีห้าวาระนสัมปยุตตปัจจัยมีสามวาระนวิปยุตตปัจจัยมีสามวาระ โนนัตถิปัจจัยมีสามวาระ โนวิกตปัจจัยมีสามวาระ สาม ปัจจยานุโลมปัจจนียะ สามร้อยแปดสิบสี่ ณอารามณปัจจัยกับเหตุปัจจัยมีสามวาระ หน้าที่ปฏิปัจจัยกับเหตุปัจจัยมีห้าวาระละนกรรมปัจจัยกับเหตุปัจจัยมีหนึ่งวาระนวิปากปัจจัยกับเหตุปัจจัยมีสามวาระละนสัมปยุตตปัจจัยกับเหตุปัจจัยมีสามวาระนวิปยุตตปัจจัยกับเหตุปัจจัยมีหนึ่งวาระ โนนัตถิปัจจัยกับเหตุปัจจัยมีสามวาระโนวิกตปัจจัยกับเหตุปัจจัยมีสามวาระ สี่ ปัจจยปัจจนิยานุโลม สามร้อยแปดสิบห้า อารามณปัจจัยกับนเหตุปัจจัยมีสามวาระอนันตรปัจจัยกับนเหตุปัจจัยมีสามวาระ สมนันตรปัจจัย กับนเหตุปัจจัยมีสามวาระสหชาตปัจจัยกับนเหตุปัจจัยมีห้าวาระอัญญมัญญปัจจัยกับนเหตุปัจจัยมีห้าวาระ นิสยปัจจัยกับนเหตุปัจจัยมีห้าวาระ อุปนิสยปัจจัยกับนเหตุปัจจัยมีสามวาระ ปุเรชาตปัจจัยกับนเหตุปัจจัยมีหนึ่งวาระ อาเสวนปัจจัยกับนเหตุปัจจัยมีหนึ่งวาระละ มัคคปัจจัยกับนเหตุปัจจัยมีหนึ่งวาระละอวิคตปัจจัยกับนเหตุปัจจัยมีห้าวาระในวงเล็บสหชาตวารเหมือนกับปฏิจจวาร จวาร จวาร จวาร